สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้เอียงกับพามาเข้าครัวอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอียงสิพามาเฮ็ดอาหารที่เอียงมักกินนะคะมื้อนี้อากาศกะ หนาวค่ะพี่น้อง ถึงสิแดดออกก็หนาวนะคะ <coughs> มื้อนี้เอียงพามาเฮ็ดอาหารที่เอียงมักกินนะคะ พี่น้องใครก็เฮ็ดได้นะคะ พี่น้องจังใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ พี่น้องกดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้สาววานรในเด้อค่ะพี่น้อง สาววานรก็เป็นช่องYouTube ช่องน้อยๆนะคะ พี่น้องพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะเฮาก็บ่เก่งทางด้านนี้นะคะ พี่น้องแต่ก็มีความอยากเฮ็ดค่ะพี่น้องในการ สื่อการ เฮ็ดอาหารให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าเฮามาดูต่างแดนเฮาเฮ็ดอาหารอิหยังกินแน่นะคะ พี่น้องการดำเนินชีวิตอยู่เยอรมันนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เอียงก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ด แกงปลากระป๋องนะคะ เอียงมักกินนะคะ เอียงสิแกงแบบลาวๆนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะว่ามีวัตถุดิบอิหยังกันแน่นะคะ ค่ะพี่น้องวัตถุดิบในการแกงเฮาก็ง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะใครก็เฮ็ดได้นะคะ พี่น้อง แต่อันนี้เอียงมักกินนะคะมื้อนี้อากาศเย็นเอียงก็เลยสิมาแกงกินนะคะ อันดับแรกปัจจัยหลักมันก็คือปลากระป๋องค่ะ อันนี้เอียงซื้ออยู่ร้านอินเดียนะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะ พี่น้องนี่นะคะ เอียงแกะไว้แล้วนะคะ แล้วก็ วุ้นเส้นค่ะ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะคะ นี่วุ้นเส้นเอียงก็ใส่อันนี้100 กรัมนะคะแช่น้ำเย็นแล้วเอียงก็มาตัดนะคะ พี่น้อง แล้วก็ ผักก็สิมีผักบัวนี่แหละค่ะพี่น้องช่วงนี้บ่มีผักอีตู่กินนะคะเอียงยังบ่ได้ปลูกนะคะ กำลังสิกล้านะคะ พี่น้องแต่ยังบ่ได้ปลูก เพราะว่ายังหนาวอยู่นะคะ อันนี้ผัก หอมบัวเฮานะคะต้นบัวเฮานะคะ ใส่หลายแห้งแซ่บค่ะพี่น้องเครื่องแล้วก็มีใบบักกูดค่ะ นะคะ เครื่องแกงมันนะคะ พี่น้องก็สิมีหอมหัวแดงนะคะตะไคร้ใส่หนึ่งหัวหอมหัวแดงใส่ครึ่งหัวค่ะ แล้วก็มี นี่กระชายค่ะนะคะ กระชาย กระชายนี่กินแล้วดีนะพี่น้องมันเผาผลาญดีนะคะ กระชายละเอียงก็ใส่พริกค่ะพริกแล้วแต่ผู้ใดนะคะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายนะคะ พี่น้องเอียงว่าเอียงบ่ค่อยกินเผ็ดนะคะเอียงก็ใส่ส่ำนี้บางคนถามว่าเป็นหยังเฮาคือ ใส่เครื่องแกงหลาย เพราะว่าปลากระป๋องมันก็คาวนะพี่น้องใส่เครื่องแกงมันก็เป็นยาสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้อง นะคะ ใส่เครื่องแกงนำนะคะสูตรเอียงเอียงใส่เครื่องแกงแบบลาวๆค่ะ แล้วเอียงก็สิใส่ เอียงบ่ใส่ผงชูรสนะคะรสดีก็คือผงชูรสนะพี่น้องเอียงใส่รสดีนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำปลาร้าค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ แค่นี้ค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเอียงสิเอา เครื่องแกงเข้าไปตำก่อนนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะเอียงสิต้มน้ำมันเดือดนะคะ พี่น้อง ต้มน้ำมันร้อนจัดๆนะคะเราจังเอาเครื่องแกงเข้าลงนะคะ เอียงเปิดไฟอยู่เสร็จอันนี้เอียงตำแล้วค่ะนะคะเครื่องแกงเห็นบ่ค่ะ เด้อค่ะ ผู้ใดอยากเอาแหลกบ่แหลกก็ตามสบายเลยค่ะพี่น้องนะคะ เนี่ย เครื่องแกงสมุนไพรบ้านเฮามันดีต่อสุขภาพนะคะพี่น้อง เผาผลาญดีนะคะเลือดลมกับไอเลือดลมไหลเวียนดีนะคะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องพอหม้อเดือดนะคะเอียงสิเอาเครื่องแกงลงไปค่ะนะคะ ลงไปเลยค่ะ เอาเครื่องแกงลงไปนะคะ เป็นน้อยๆมากค่ะเด้พี่น้องแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น บ้านเฮาตอนน้อยๆผู้ใดได้กินวุ้นปลากระป๋องนี่ถือว่าอาหารเลิศรสนะคะเอียงคือกันค่ะ บ้านบ่ได้ร่ำรวยอิหยังนะคะพี่น้อง นะคะนี่ พอเอาเครื่องแกงลงปั๊บค่ะพี่น้อง ปิดหม้อไว้นะคะ พอเอาเครื่องแกงลงไปเอาปลากระป๋องลงไปอย่าลืมนะคะเมื่อกี้นี้ ใส่ใบมะกรูดค่ะนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ให้มันเดือดนิดนึงค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาใส่ต้นหอมนะคะ ค่ะพี่น้องมันก็ได้เดือดแล้วเด้อค่ะหม้อเราได้เดือดมาเลยระยะหนึ่งนะคะ เอียงใส่ต้นหอมลงไปค่ะนะคะ รสชาตินี่โอเคแล้วนะคะเอียงชิมเบิ่งแล้วค่ะพี่น้องใส่ต้นหอมลงไปค่ะ มีผักหยังก็ใส่ก็ได้พี่น้องใส่ตามใจชอบเลยค่ะ นะคะ มันใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ให้ต้นหอมสุกเขาจังสิมาใส่วุ้นเส้นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะคะให้ต้นหอมสุกกัน ค่ะพี่น้องเฮาก็ได้แกงมาระยะหนึ่งแล้วค่ะใส่ไฟปานกลางนะคะหัวหอมเห็นบ่ค่ะปลาเป็นตัวเลยค่ะพี่น้องนะคะนี่ ยังสิใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยค่ะพี่น้องพอใส่วุ้นเส้นแล้วก็ปิดฝาเลยค่ะพี่น้องง่ายๆนะคะ นี่แกงปลากระป๋องใครๆก็ทำได้ค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮานะคะแกงแบบลาวใส่น้ำปลาแดกนะคะพี่น้อง ใส่ต้นหอมหลายๆแห้งแซ่บค่ะใส่ดอกหอมก็แซ่บค่ะ นะคะยังไม่มีดอกหอมนะคะพี่น้อง นี่ นะคะ พี่น้องแล้วแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมา แล้วล่ะค่ะพี่น้องเห็นยังไงคะเป็นตะกินบ่ค่ะ นี่ใส่วุ้นเส้นนะคะแกงลาวบ้านเฮา ใส่เครื่องแกงหลายๆค่ะพี่น้องนะคะยังมักจริงๆละค่ะสดน้ำเวลาหนาวๆเห็นบ่ค่ะปลากระป๋องตัวใหญ่เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ นะคะ ใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ